สวัสดีเจ้าเอามาช่วยพาฝุ่ยมงคว้ากอยโกกาอ๋อ ไลยี่แน่เย่แน่จะมาเรื่อยแควเงินแน่กะลงแม่ขนมปาดเนี่ย สวัสดีเจ้าไลฟ์นี้นะเจ้าน้องพิมก็จะปามาพอข้าวแป้งขนมปาดนะเจ้า นี่ ตอนนี้เขาก็กำลัง กวนกันอยู่นะเจ้า นี่กวนในหม้อนั้นนะเจ้า ใครเข้ามาแล้วเข้ามาทักทายน้องพิมพ์ได้นะเจ้า ขอบคุณสติกเกอร์จากลุงแว่นกับป้าข้างฝาตัวนะเจ้า อันนี้คือเขาก็จะเอาข้าวแป้งที่ต้มเสร็จแล้วมากวนกับบะพร้าวน้ำอ้อยนะเจ้า บะพร้าวกับน้ำอ้อยเนี่ยต้องเคี่ยวๆให้บะเหลือน้ำก่อนนะเจ้า แล้วก็เอามาใส่นะเจ้า Good morning, good morning นี่ในหม้อนั้นก็คือจะเป็นข้าวแป้งนะเจ้า จะเป็นข้าวแป้งกับ นี่ นี่ จะเป็นข้าวแป้งกับ จะเป็นข้าวแป้งกับมะพร้าวแล้วก็น้ำอ้อยที่กวนแล้วนะเจ้า เขาก็จะ กวนให้มันหนืดๆเหมือนกะละแมเลยนะเจ้า นี่ น่ารักขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าน้องพร้อม สวัสดีเจ้า นี่ น่ารักขอบคุณเจ้า
เจนุ
นี่นะเจ้า เขาก็จะกวนๆแบบนั้นนะเจ้า
เห็นไหมเห็นไหม
เห็น
เห็นไหม
เห็นนี่
ไม่ หายใจชักกะหายใจไกล
ทางนี้
ยกสูงๆไว้นี่ยกข้ามหัวน้องพิมเลยก้มลงมา ก้มแบบนี้ เออ นี่ครับ
นี่นะเจ้า อ่ะ
ขนมอร่อยอร่อย
เขาก็จะช่วยกันกวนกวนกวนนะเจ้า ใช่ปะเฮ้ย
พออยู่ว่าตอนนี้
ทำขนมอะไรเจ้าสาวน้อยทำขนมปาดนะเจ้า นี่ อันนี้เขาก็กวนกวนอยู่นะเจ้า เฮ้ย สวัสดีเจ้าสาวน้อยที่น่ารักสวัสดีเจ้า น่ารักครับน้องขอบคุณเจ้า นี่นะเจ้า ขนมปาดกับเจ้าแม่นเจ้า เหมือนกะละแมไหมคะน้องพิมพ์
ใช่ใช่คล้ายๆกัน
ก็จะคล้ายๆกันนะเจ้าจะเหนียวเหนียวเนาะ
คล้ายๆกะละแม
จะคล้ายๆกะละแมเลยนะเจ้า
มะพร้าว
มีมะพร้าวกับน้ำอ้อยเคี่ยว
แล้วก็แป้ง
เคี่ยวไปกันแล้วก็มีแป้งนะเจ้า ฝนตกก็ข้าวบะตกนะเจ้า
ตกเป็นเหงื่อเต็มเจ้า
ขนมอะไรอย่างเงี้ย
คนทำไม่เหงื่อเต็มแล้วนะ
ฝนมาตกแต่เหงื่อเต็ม
ฝนว่าตกแต่เหงื่อเต็มนะเจ้า ขนมปาดนะเจ้า
ก็จะได้
กินเตยจิ้ม น้อง
คนทำบอกโล500ก็มาขายด้วย
คนทำบอกว่าโล500กับมาขาย น้องพิมทำอะไรลูกทำขนมปาดนะเจ้า โอ๊ย คนทำบอกว่าโล500ก็จะมาขายมือนะเจ้า ต้องใช้แหงเคี่ยวเคี่ยว
ไม่ได้
ขนมปาดน่าจะอร่อยไหมน้องพิม ขนมอะไรคะน้องขนมปาดนะเจ้า
ใส่แรง
ต้องอาศัยแรงมากๆเลยนะเจ้า
แรงชาย
แรงชายนะเจ้ามีแรงหญิงมาช่วยต่อย ขยันแข็งแกร่งขนาดน้องพิมพ์แม่นเจ้าเดี๋ยวนะ น้องพิมพ์น้อง จะไม่ปวดคอหรอปวดเจ้า ทำช่วงสงกรานต์เหรอสาวน้อยแม่นะเจ้าขนมปาดถ้าจะลำเจ้า
ถ่ายใกล้ๆได้ไหมสลับกล้องถ่ายใกล้ๆได้ไหม
ฮะสลับกล้องถ่ายใกล้ๆได้
เห็นเนื้อขนมปาดตรงนี้
นี่ เห็น
เห็นไหม
อุ้ยเบาๆเสียงหน่อย
นี่นะ
นี่ เขาก็จะต้องใช้แรงนะเจ้า ขนมหมายันแม่นกอแม่นเจ้า ขนมหมายันเจ้าน้องพิวขนมหมายันหรือว่าขนมปาดนะเจ้า ขั้นตอนนี้เหนื่อยมากจ้ะแม่นเจ้าเหนื่อยบ่เหนื่อยก็พอกันแล้วกันนะเจ้า เขาบอกว่าถ้าซื้อกิโล500ก็มาขายนะเจ้า
กินเองแล้วนี่แล้ว
ได้
เหนียว
มันเหนียว คล้ายๆกับกะละแมนะเจ้า น้องพีมาที่บ้านไฟไหม้โตย แล้วมันเป็นอะไรอย่างอ่ะหมดเหรอ
เหนียว
ขนมปาด ยังมาเหนียวแต่ว่า แม่น
มันเหนียวได้ว่า
เหนียวเจ้านี่เพราะว่าเขาเอาข้าวแป้งมากวนๆตัวนะเจ้า เขาจะมีการเช็ดขอบๆตัวนะเจ้า จะได้ไหมคะไหมคะไหมคะ
มันจะ
เดี๋ยวไปได้เป็นเดือนนะน้องพิม
มันจะม่วนในตอนนี้นะเจ้า
ฉันจะม่วนกันตอนนี้แล้วเจ้า
น้ำหนักลดไป2 กิโลละ
ป้าแรงนี้หามาแรงกว่าต้องกี่เข้าจับพอดีน้ำหนักลดเลย ถ้าจะลำน้องพิมพ์แม่นเจ้าน่าจะลำขนาดแม่นเจ้านี่ น้องพิมพ์ยังบักเกิดจิมนะเจ้าอันนี้เป็นครั้งแรกเพราะว่าน้องพิมพ์แทบจะแบบรู้จักเลยว่าขนมปากหรือขนมจะใด
กี่ให้สี่ก่อนเจ้า
นี่ ตอนแรกเขาก็จะกวนให้แล้ว แล้วก็เขาก็จะมาทำแบบนี้นะเจ้า
เข้ากัน
อ่ะ เปลี่ยนคนแล้ว เปลี่ยนคนแล้ว
เฮ้ย
ฮะ นี่เหรอ
ต้องมีคนจ้วยกำไว้ตวยนะเจ้า อันนี้ปลักกระดัก
ฮัลโหล
ขนมปาดถ้าจะลำเนาะแม่นเจ้านี่
มีความเหนียวเจ้า มีความเหนียวเจ้า
มีความเหนียวนะเจ้า
อันนี้คือมะพร้าวนะเจ้า
ที่เห็นๆ นะคือมะพร้าวนะเจ้า
ไม่เอาอะ
เป็นขนมสามัคคีแม่นเจ้า สามัคคีกั๋นสุดๆ เลยเจ้า
ได้ไหม ได้อะ
นี่
กลิ่นมันได้ มันจะกลิ่นเหรอ กลิ่นแบบไหน
กลิ่นก็คือหอมๆ มะพร้าวตี้เฮาไปคั่วๆ นะเจ้า
ลองชิมเลย
ให้เราชิมอ่ะ
ชิมได้ยัง
ชิมเลย
ชิมได้ยัง
นี่นะ
เอาเลย
เอาละ ตอนนี้นะ เหนียวอ่ะ ไอ้ฮ้อน ฮ้อน เอาละ
นี่ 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 ตรงนี้
ไอ้ละฮ้อน
โอเคอะ โอเคอะ
นี่นะ
เหนียวมันกะละแมเลยอะ
อ่ะ
เอา น้องพิมจะลอง
กินเลย
ฮะ
อันนี้วิธีตักนะเจ้า
นี่วิธีตักของเขานะเจ้า
อ่ะ สลับกล้องชิมเลย สลับกล้องตัวกันเจ้า
ระวังผมตกใส่
อ่ะ นี่ นี่ น้องเขา
ไปนั่งกินกันเจ้า หาที่นั่งกิน น้องพิมอยากกินจังเลย น้องพิมก็จะมาจิ้มให้ผ่อนะเจ้า ลำขนาดเลยนะเจ้า จะเหนียวๆ เหมือนกะละแมเลยนะเจ้า แต่ว่าเหนียวกว่ากะละแมนะเจ้า
ดูดิ เอา เอา
สวัสดีจ้าน้องพิม สวัสดีจ้าป้าไก่ ทำขนมอะไรจ้าน้องพิม ทำขนมปาดนะเจ้า น่าจะเรียกขนมกลมเกลียวนะคะ เจ้า นี่ น้องพิมส่งมาตางเมืองพานสักหน่อย ได้จิมแต่ก็จะ เขาทำหยังกั๋นเจ้าน้องพิม ทำขนมปาดนะเจ้าป้าไก่ นี่ อร่อยอ่ะ
เนี่ย
เหนียวขนาด
เต็มหัวเจ้า
คนใส่ฟันปลอมจะกินได้ก่อเจ้า
เดี๋ยวต่ออันนี้ไม่ถ่ายเนาะ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายนะ
เอ๊บฮึบฮึบ
วิธีตัก
เอาเลย
อ้าว หนักไหม
อันนี้นะ
ไอ้ตกไอ้ตกตกตก
เยอะเยอะเยอะ
จะตกแล้วจะย้อยแล้ว แล้วขอจิ้มหน่อย
จิ้มกะ
จิ้มแอมจิ้มแอม
ลำจ้ะ
น้ำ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 
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
อร่อย อร่อย แต่ว่ามันฮ้อน
ถ่ายเลยถ่ายเลย ถ่ายเลยให้มันกิน
ยังยัง
นี่
นี่
หันกระเจ้า เออ นั่นน่ะ เอากล้องเนี่ย
ว้าว ขายก่อน เขาถามว่าจะ
เจ้า โล 500
บ่ขายเจ้า โล 500 ก็บ่ขายนะเจ้า นี่ เหนียวเหนียว อิดขนาดเลยเจ้า เหงื่อท่วมหัวเปียกตลอดแม่นเจ้า กว่าจะได้กิ๋นขนมปาดนี่บ่ง่ายเลยนะเจ้า
มันหมัวนอนเนี่ย
กระทะหนึ่งได้กี่ถาดคะ กระทะหนึ่งกระทะนี้สิดูแล
10 กว่าถาด
ได้อยู่ 10 ถาด 10 กว่าถาดนะเจ้า
แม่ละ
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อ่ะ สวัสดีเจ้า สาวน้อยไม่มีเวลาเข้าไปดูหลานสาวน้อยเลย คิดถึงนะจ๊ะ ของป้า หลานสาวน้อยของป้าทำขนมอะไรจ๊ะน้องพิมพ์ ทำขนมปาดนะเจ้านี่ ชิมแล้ว เยอะเหมือนกัน เยอะขนาดเลยเจ้า เหงื่อน้องเต็มเลย <laughs> แม่นเจ้า อยากกินจังสาวน้อย นี่ไง
น่าดูตรงที่ทำเสร็จแล้วคุณเหรอ
เอ้ย มาเดี๋ยว
อร่อยเนี่ย อันนี้อร่อยหวานดี ชิมต้องกินตรงนี้อร่อย ชิมตรงนี้อร่อย
ต้องหันเลยเจ้า ถ่ายได้เลย
ฮึบ ชอบกินมากเลยอะ แล้วเฮาก็จะปาดมาหื้อผ่อตี้เขาอันนี้เสร็จแล้วนะเจ้า นี่เจ้า นี่ เขาจะเอาใบมาปิดไว้นะเจ้า ใช้เวลากวน3 ชั่วโมงใช่ไหมคะเนี่ยน่าจะประมาณนั้นได้เลย
ประมาณ
นี่
ทอดนี่บ่อยแล้วนะเดี๋ยวจะแม่ละปีละเดี๋ยว นี่ค่ะไปอภัยเลย
ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเป็นแม่ทะเลอะไร
เดี๋ยวก็แม่โพอะนี่เหรอ บาง
อร่อยมากเลยนะเจ้า
แล้วเป็น
หอมกลิ่นมะพร้าวอร่อย
หิว กลัวแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะเจ้า จะเหนียวเหนียวนี่
เหนียวเหนียว โอเค จะแบ่งไม่เป็นอ่ะเอาไว้เดี๋ยวมันไม่มีเลยแต่เลย เขายาอะไรเอละไป
ทายฉันได้ อยากกินขนม
อร่อยไหมพี่ อร่อยนะ
อร่อย มะพร้าวอ่ะฉันก็ขวด แป๊บนึงก็ต่อไป
นี่เจ้า
ไม่รักอะไรเราเท่ายาอะไรเอไป เท่ายาหมอเบี้ย
ตะกี้น้องพิมเห็นเขาเก็บส่วนหนึ่งไว้ไปจิ้มกันเจ้าพี่อุ่นปะตะกี้เห็นเขาเก็บส่วนหนึ่งไว้ไปจิ้มกัน ทำขนมอะไรกันคะน้องพิม ทำขนมปาดนะเจ้า yummy yummy yes ลำขนาดน้องพิมแม่งเจ้าสวัสดีค่ะน้องพิมทำขนมอะไรจ๊ะทำขนมปาดนะเจ้าเนี่ย จะมีส่วนหนึ่งที่เขาเก็บไว้
ก้นหม้อนี่เหรอสุด
อ๋อเหรอ มันฮ้อน
ฮ้อนแล้วน้องพิม
ไม่ฮ้อนแล้วใช่ไหม
ฮ้อนแล้ว
เนี่ยตรงนี้ลำที่สุดก้นหม้อเนี่ยลำที่สุด
เหรอ
เนี่ย ดึงมากินว่าชิม
อร่อย
เห็นไหม
ทำขนมเยอะจังเขาจะทำไปกิน
เห็นไหม
ก้น
สลับกล้อง
เหนียวเหนียว
จับกินเลย ครับ
ไว้ทำบุญเหรอขอถาม
เจ้า
แม่
สงกรานต์เนาะ
อ๋อทำบุญสงกรานต์
เหมือนแป้งโมจิเลยอะ
พิม อันนี้
น้องพิมวันนี้เปียปอไปไหนเจ้าเปียปอน่าจะอยู่บ้านนะเจ้าแต่ว่าน้องพิมอยู่บ้านห้วยลาเปียปออยู่บ้านปิ่นตกนะเจ้า
พิมไอ้กูพิม
เหมือนแป้งไดฟุกุเลย
ตรงด้านหลัง
ซื้อแล้ว
พอคนทำนี่เพื่อนพอคนทำนี่
อ่ะเงือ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 
พอไงคนทำนี่เจ้า <laughs> เต็มเลย
เต็มหัวเลยนะเจ้าแต่ละคน น้องพิมอยู่เฉยๆน้องพิมยังฮ้อนเลย
อันไหนคุณประทายชุดละชุดกะเหรี่ยงเจ้า
อันนี้คือชุดกะเหรี่ยงของแต่ละคนนะจ๊ะ อันนี้คนแรก
แล้วก็ค่อยๆสูงจ้ะ
คนแรก
นี่จะเป็นเรียง
โอ้เงียบๆหน่อยก็ได้นะ ก้นกระทะสิคะอร่อยแม่นเจ้า นี่เขาใส่ชุดกะเหรี่ยงกันเหมือนกันนะเจ้า เห็นไหมสีส้มด้วย คนนู้นก็ใช้สีส้ม
คนไหนบ้างเราอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ใช่แล้ว ใช่ปะ อ่ะถ้าเนี้ยปลาถือกล้องให้ปลามือว่างแล้ว
ไม่ว่างนะ ไม่ได้อยู่ในป่านะ
ระวังเขี้ยวหลุดหน้าน้องพีม
รับกล้องจ้ะน้องพิม จะเห็นหน้าน้องพิมเลย
เหนียวกว่ากะละแม
อันนี้
ใบอะไรคะที่เอามาลองขนม
ใบตองตึงเจ้า
ใบตองตึงนะเจ้า
ไม่เห็นกล้องเนาะ
ที่เอาไปทำขนมจ๊อกได้แล้วอ่ะ ใช่ไหมใบนั้น
อันนั้นตองเปาไปจะน้อยกว่านี้เนาะ
เอาเหรอ
อันนี้ตองตึงใบใหญ่ๆอันนี้มันเข้าไปเลยอ่ะ เข้าไปดูกล้องเดินเจ้า เห็นไหม
เห็น
เนี่ยพอวิธีทำ
อันนี้ก็คือวิธีการทำ
จะแบ่ง
เห็นไหมเห็นไหม
แล้วก็แบ่งนะคะ
แบ่ง ไว้ เขาต้องทาน้ำมันที่มือก่อนนะจ๊ะอันจะติดมือไปหมดเลย
เลย
แค่ทาก็ติดมือขนาดนี้แล้วนะ เขาก็จะแบ่งไว้
ขนมปีใหม่นะเจ้า สงกรานต์ สงกรานต์เนาะ
ไปนั่งกินตรงนั้นดีๆกันปะ ไปนั่งอู้ทักทายกับเอ้ยล้ำขนาด กาคาบน้องพิมพ์แม่นจ้าคุณยิ่ง
จริงก็คือยิ่งพอแล้วเนาะ
อ่ะจิ้มจิ้มคนนะพาไปจีบตรงนู้นดีกว่าตรงนี้เขาจะเอาไว้เก็บ
คนหม้อกะทิไม้พายอะเขาว่าหลังสุด
เหรอ
ไม้ที่
ติดไม้พายนะ
กับก้นหม้อจะหลังอ่ะเนี่ยร้องมาเลย
ลืมไปสายติดกัน ก้นหม้อลำที่สุดนะจ๊ะ
อร่อยที่สุดกินอยู่มาต้อง
อร่อยที่สุดคือก้นหม้อตรงนี้
เดี๋ยวก้นสุดๆตรงนี้
เห็นไหมเห็นก่อนเห็นก่อน
นี่ส่วนที่นี่ไอ เยอะ เนี่ยอร่อย
ชิมหนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เหมือนข้าวปูงา
เหมือนจะยืดๆอ่ะ
ต้องถามว่าหลังจากนี้น้ำหนักจะลดหรือน้ำหนักจะเพิ่ม
เดี๋ยวเพิ่มแน่นอนจ้ะเอาน้ำหนักลดสิไม่มีน้ำตาลเนาะ
<laughs> มีน้ำตาลเนี่ยเป็นน้ำอ้อยเนาะ
ไม่ได้น้ำอ้อยไม่มีน้ำตาล หอมลงนะเจ้า ดีต่อสุขภาพเจ้า น้ำอ้อยเจ้าไม่ใช่น้ำตาล
เนี่ยที่เขาเอามะพร้าวตรงนั้นมาตัก
ก็บอกว่าก้นหม้อกับติดไม้ไผ่ลำที่สุด
มีการหวานที่หอมปลาทำกินของเสียหายเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยคือมะพร้าว
ใช่มะพร้าวมะพร้าว
ตรงนี้
เอ๊ะ
ไปล้างไม่ไปล้างนะ
อันนี้ก็คือแบบปลา
ล้างอ่ะเอาน้ำใส่แล้วก็เอาช้อนขูดก่อน
ตามสูตร
มาก
เอานี่ไปเนี่ยเอานี่พูดน้องเอาไอ้เหรอ
โอเค
เอาไอ้เนี่ย
นี่กันเนาะพอปะ
อ่ะจะได้ไลฟ์นี้น้องพิมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้านี่ได้ฟินของฟ้าเกิดกูแล้วบ๊ายบายฟินขนาดแม่เจ้าคุณบ๊ายบายบ๊ายบายเจ้า